การเป็นทหาร ทำนอนแบบนี้ วิธีการปลุกก็คือต้องปลุกแบบใช้ชาติทหาร ทำแบบนี้ มึงแกล้งกูเหรอเนี่ย กูนอนต่อ โอ้ยเหี้ย รีเพย์อีกรอบเพื่อความสะใจ โอ้โห ดูท่า ดิ้นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย หนึ่งบ้าปะเนี่ย การปลุกเพื่อนที่ดี ต้องจุดแบบผมนะครับ หนึ่งต้องมีประทัด แล้วก็เอาประทัดใส่หม้ออย่างนี้ อาหารเช้า อืมควันเหี้ยอะไรเนี่ย เอ่อ ไอ้ฝันไม่ต้อง ลดเสียงนะฮะมันดังเกินไป เราต้องแกล้งมันผีเพื่อจะไปหลอกมัน การปลุกเพื่อนแบบนี้ ปฏิบัติการได้แล้ว ต้องปฏิบัติอย่างนี้ มันกรี๊ดเลยเนี่ย โอ้โห ขับรถดีๆก็ได้ จะเบรกทำไมล่ะ แกล้งเป็นผี สุดยอด โห หน้ามันฟินมากอะ โอ้โห โดนแกล้งแล้วมันยังยิ้มอีก ต้องแกล้งด้วยสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก เป็นของปลอมนะ เอ่อ เอ่อ ไม่ตื่นเนาะ เอา เอาไปไว้บนตัวมัน เดี๋ยวเอาไปไว้บนตัวหน่อยครับ มึงตื่นมามึงเสร็จกูละ อืม ตัวเล็ก
ไอ้เจ๋ง
อืม เมื่อกี้มีเสียงอะไรขอโทษด้วย
คืออะไรวะ
ต่อหน้าผีไปแกล้งมัน เตือน เตือน โอ้โห เสียงแม่ง กรุณาลดเสียงคลิปนี้นะครับ กรุณาลดเสียงครับ ลดเสียงนะครับ ถ้าไม่ลดเสียงไม่งั้นลำโพงคุณอาจจะแตกได้ ผมครับในการพากย์มั่ว